สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมารับชมในบ้านนะคะ ในบ้านของนานะคะเนาะ ข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนาจะพาไปดูนะคะนะ นี่คือห้องครัวนะคะนะ ห้องครัว เสร็จไปเรียบร้อยแล้วจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือ living room นะคะนะ living room ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ยังไม่ทันได้เรียบร้อยดีนะเนาะ ยังไม่มีโต๊ะนะ ยังไม่มีโต๊ะกลางนะทุกคน <laughs> ไปทีละ step ไปทีละ step นะทุกคนนะคะเนาะ โอ้โห นี่คือห้องนอนห้องหนึ่งห้องเล็กอะนะคะ แต่ก็เป็นที่วางของเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะ รกนะคะนะ รกมากนะ จัดระเบียบยังไม่ได้นะ ยังไม่มีตู้เสื้อผ้าทุกคน ยังไม่มีตู้เสื้อผ้านะคะนะ เดี๋ยวจะมาลงวันนี้นะ จะลงวันนี้นะคะนะ ก็ ถึงเวลาจะได้จัดระเบียบห้องนี้สักทีนะคะ ห้องนี้สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นห้องออฟฟิศของสามีนะคะเนาะ แกบอกว่าจะทำออฟฟิศนะคะ ก็ข้างๆฝั่งเนี้ย ข้างขวามือเนี่ยมันจะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวนายจะพาเข้าไปดูข้างในหน่อยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ เหนื่อยนะ เหนื่อยอยู่นะคะ อันนี้ห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่นะคะนะ แต่ก็ไม่ได้พากันนอนตรงนี้หรอกนะทุกคน ไม่ได้ห้องนอนใหญ่นะคะนะ ก็พากันนาก็นอนห้องกลางนู่นแหละนะคะนะ ห้องเล็กกันนะคะ ก็กระชับแล้วก็ สบายดีนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเอาตู้มาลงทุกคน แล้วตู้มาลงนะคะนะ ก็นี่แหละตรงนี้เลยนะคะนะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่จะลงตู้นะทุกคน จะลง2ตู้นะคะนะ ตู้ใหญ่ตู้หนึ่ง ตู้เม็ดครึ่งกับ2เม็ดนะคะนะ เอาเรา <laughs> ถ่ายให้เราหน่อยนะ เอาตู้มาลง เอาตู้มาลง ตู้เสื้อผ้า มาเป็นชิ้นส่วนนั้น
ใช่ไปซื้อ
มาประกอบเลย ใช้เวลานานไหมคะเนี่ยประกอบ
4-5 ชั่วโมงครับ
กี่ชั่วโมงนะ
4-5 ชั่วโมง
โอ้
ใช้เวลาอยู่
5 ชั่วโมงเลย
น้ำไงผมก็เลย เอ้าไม่ใช่หลังที่มาผมมาส่ง
เหมือนกันหมดอะบ้านอะ
ไอหลังนู้นรู้สึกว่าของการเขาซื้อมาใส่วะ มันมีสระน้ำ
มีสระบางหลังเขาก็ทำบางหลังเขาก็ไม่ทำค่ะ
อ๋อ
หลังนี้ไม่ทำเพราะว่าหลังนี้ชอบปลูกผักเนี่ย <laughs> ปลูกต้นไม้ปลูกไปทั่วเลย
ปลูกต้นไม้
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ประกอบง่ายกว่าตัวนี้ครับ
ตู้ใหญ่อะเหรอ
ครับ
ตู้เล็กประกอบง่ายไหมตู้เล็กอะ
ตัวเล็กไงครับ
นั่นอะ
มันต่อกันเลยครับ มันก็เลย โครงการเขาขายหมดเลยครับพี่
โครงการเนี้ยเหรอโอ้ย
ใช่ไหมครับ
ขายแป๊บเดียวหมด
เห็นไอ้ธนาคารขายอยากออกแล้ว
ดูเหมือนคลื่นแต่มันไม่ใช่คลื่นนะมันเป็นเงา เป็นเงาตู้เย็นเอ้ยไม่ใช่มันเป็นเงาแสงมีทะเลทำความสะอาดไหมเนี่ย สองตู้ไปทุกคนสองตู้ ตู้ละฉันจะเป็นอย่างนี้นะ2 เมตร2 เมตรเนาะกว้าง2 เมตร ตู้นี้เล็กกว่า เล็กกว่าแต่แพงกว่า เป็นยังไงเล็กกว่าแต่ก็แพงกว่าเป็นยังไง โอเค
Just because I've got less clothes, just give me the plastic ones. You keep the metal ones. Just keep them separate. I don't know why I got mine together.
โอเค